ต่อมาครับก็จะเป็นการทำก็จะมาทำ ส่วนของ หลังคานะครับ ดูจากแบบก่อนว่า หลังคาเนี่ย หลังคาอยู่ตรงดูจากแบบเราจะเห็นจากแบบตรงนี้จะเห็นว่าหลังคาเหมือนจะ offset ออกไปอีกประมาณ 1 เมตรนะครับ ตรงนี้ฝั่งข้างนี้ข้างหลัง ข้างซ้ายขวาและข้างหลังจะเป็น 1 เมตร และส่วนฝั่งของ ข้างหน้าก็ offset เป็น 1 เมตรเหมือนกันอันนี้ผมมองผิดผมลืมมองตรงฝั่งของหลังคาข้างนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า หลังคามัน offset เป็น 1 เมตร แล้วเป็นสี่เหลี่ยมคือตาม ตัวห้องที่ใช้นะครับ ก็จะทำการ ใช้เหมือนเดิมครับ เป็นที่คานหลังคา จากนั้น กดคำสั่ง roof ผมจะเลือกเป็น metal sheet นะครับ ใช้ rectangle ครอบ ไปตรงนี้ จากนั้นเข้าใช้ฟังก์ชันใช้คำสั่ง offset แล้วเอา copy ออกนะครับ ถ้ามี copy อยู่มันจะ offset เหมือนมันตั้งเป็น 1 เมตร แล้วก็ถ้ามี copy อยู่ มันจะติดอันเก่าอยู่ด้วย แล้วก็ลบอาจจะมีปัญหาในภายหลังได้ดังนั้น เอา copy ออกนะแล้วก็ offset เป็น 1 เมตร 1 เมตร 1 เมตร จากนั้นถ้ากดตรงนี้มันจะออกเป็น ถ้ากดสร้างเลยจะออกมาเป็นทรงปั้นหยาครับ แต่ว่าเราต้องการเป็นเพิงมาแงนนะครับ ในด้านหลัง ดังนั้นมันต้อง slope ไปฝั่งนี้นะครับ ดังนั้นฝั่ง นี้ เราจะต้องปิด define roof slope ออก ฝั่งนี้เราก็ต้องปิด define roof slope ออกส่วนฝั่งนี้ก็ปิด define roof slope ออก ส่วนฝั่งนี้ เปิดแต่ว่าเราจะไม่ใช้ 30 เราใช้ที่ 10 เซนติเมตรนะครับ โอเค ก่อน ภาพก็มันก็จะออกประมาณเป็นเพิงมาแงนแบบนี้นะครับ แล้วก็ หลังคานี่คือมันอยู่ชิดกับโครงสร้างเกินไปนะครับ ผมจะยกออกประมาณ offset ออกประมาณ 0.43 นะครับ ขึ้นไป อยู่ประมาณนี้ นี่คือการใส่หลังคานะครับ ต่อมาครับ ผมจะทำการ ใส่จันทันก่อนนะครับ วิธีใส่จันทันเราจะใช้ระบบ ที่เป็นระบบของ Beam System นะครับ อย่างที่หนึ่งครับเรากด Beam System จากนั้นเลือก Set และ Pick Point Plane นะครับ ผมแนะนำให้เลือกฝั่งที่มันตรงที่สุดครับฝั่งนี้เราจะเห็นว่ามันยังเพเยออยู่ แต่ข้างเนี่ยเราจะมีรางระบายน้ำอยู่ ให้เลือกทางนี้ ไม่งั้นมันจะเพเยอครับ จากนั้นเลือกคำสั่งลายนะครับ ยึดตรงนี้ ยึดมุมหนึ่งขึ้นไปอีกมุมหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ลาก ให้คุมทั้ง ลากจะไว้มันสี่เหลี่ยม ปึ๊บ จากนั้นทำ beam direction นะครับ จันทันเราจะลงประมาณ เราจะลงในฝั่งของแนวตรงทางนี้นะครับ ดังนั้นผมจะใช้ คำสั่งทางนี้ ประมาณนี้ โดยที่ผมจะใช้จันทันเป็น เหล็กตัว C 140 นะครับ และระยะที่ใส่คือ at ทุก 4 เมตรนะครับ คือตรงระยะของหัวเสา ผมก็กด ต้อง ตอนนี้เราก็จะมีจันทัน โผล่ออกมานะครับ เป็นตรงนี้ แต่ว่าตอนเนี้ยคือมันจันทันจะอยู่ชิดกับ หลังคาเกินไปครับ ผมจะลงมาประมาณ นี่ใจดูว่าผมจะใช้เหล็กต่อไปมันจะใช้เป็น 4 43 นะครับ ดังนั้นเราจะต้องเอา ตัวนี้ตัวจันทันลงไปประมาณ 10 เซนนะครับ ผมจะกด select all instance select all instance และ visible in view จากนั้นปรับที่ระยะ z offset value นะครับ ปรับตรงนี้นะครับ อย่าไปปรับ y นะ เพราะเราอยู่ในแกน z ต่อไปเราก็จะลบไปประมาณ 0.11 ประมาณนี้ ลงมา ประมาณนี้ ต่อมาผมก็จะสอนการใส่แปรเลยเดียวกันครับ การใส่แปรก็เหมือนกับการใส่จันทันนะครับ แค่ไปอีกข้างหนึ่ง เราก็จะไปที่ Beam System จากนั้น ไปที่ Set Pick Plane นะครับ เหมือนเดิมครับ คลิกตรงที่มันเหลี่ยมที่สุด ตรงที่มันตรงมากที่สุดของหลังคานะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง line เราใช้คำสั่ง boundary line เราใช้คำสั่ง line นะครับ กดที่มุม แล้วก็ขึ้นไปข้างบนปึ๊บ จากนั้น จะใช้ beam direction นะครับทำเหมือนเดิมครับ แต่ว่า ฝั่งแปรอยู่ฝั่งนี้นะครับ ดังนั้นแต่ว่าผมจะเอาอันที่มันตรงที่สุด เพราะตอนนี้เรายังไม่รู้ระยะ มาทางนี้ จากนั้น ตั้งเป็น fix distance นะครับ แล้วก็เป็น fix spacing จะตั้งอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ และเปลี่ยน จากเหล็ก C 140 เป็นตัวนี้ จากนั้นกด โอเคนะครับปึ๊บ เขาถาม save project ไหม ผมก็กด save ไปด้วยนะครับ กันไว้ก่อน จากนั้นเราก็จะได้เหล็กตัว C ขึ้นมา แล้วมันจะพาดอยู่ พอดิบพอดีกับฝั่ง ของ จันทัน ที่เราสร้างนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการดึง ตอนนี้หลังคาก็จะเสร็จไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ในคลิปนี้ผมขอ สอนการใส่จันทันกับแปรไว้แค่นี้นะครับครับ ครับต่อมาผมจะใช้สมาร์ทบอร์ดในการปิดช่องฝ้าตรงนี้นะครับใต้หลังคา เราก็จะใช้คำสั่ง wall ในการสร้าง smart board ขึ้นมาครับ ห้ามเป็น structure นะครับ เพราะไอ้ส่วนนี้จะไม่ค่อยได้ใช้อะไร เรามาแค่ปิดเฉยๆ จากนั้นเราใช้ edit profile นะฮะ เราก็วาด เส้นขึ้นมา เส้นทางนี้ขึ้นมา ขนาดกับเส้นเข้าไปปุ๊บ จากนั้น ลบ ฝั่งนี้ ใช้คำสั่ง trim ดีกว่า เรียบร้อย trim ออกมาเรากดถูก มันก็จะได้เป็นชิ้น สมาร์ทบอร์ดที่ปิดพอดีนะครับ ทำงี้ครบทุกอันนะครับ เดี๋ยวผมไปทำเองดังนั้นเดี๋ยวผมขอ โผล่มาเจอกันอีกทีก็คงเป็นของครบเลยนะงั้น ขอข้ามการใส่ตอนนี้นะครับ พอใส่หมดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็จะกด ไปนี้เพื่อที่จะเอาสิ่งที่ไฮออก กด hide element ก็ select all entrance visible in view จากนั้น คลิก unhide view element เหมือนกับยังไม่ออกงั้นปึ๊บ ก็กด unhide นั้นก็ปิดไฟปึ๊บ เอ้า Unhide element โอเค กลับมาแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะตรงนี้ไม่ถึง ขึ้นไปหน่อย ปึ๊บ ก็จะเป็นเพิงมาแงนพิดติดไปอันหนึ่งแล้วนะครับ จากนั้นอย่างที่เห็นครับว่ามันมีเพิงมาแงน2อัน ซึ่งนี้จะอยู่ที่ระดับ ประมาณระดับคานของฝั่งข้างบนนะครับ ดังนั้นก็อยู่ฝั่งตรงนี้เหมือนกัน แต่ว่าจะชิดคานลงมาเลย และเป็นคานเพิงมาแงนประมาณ ออกมา offset ออกมา ถ้าวัดตรงนี้ก็จะประมาณ offset มา1เมตร 1เมตร 1เมตร เท่ากับข้างบนนะครับ ก็จะทำเพิงมาแงนอันต่อไปนะครับ